Freeze---Beyond Health and Aging ไม่ใช่แค่เครื่องสำอาง แต่เป็นเซตบำรุงผิวแบบองค์รวม ประกอบด้วย Freeze Facial Cleansing Gel ผลิตภัณฑ์ล้างหน้าที่มี pH เป็นกรดอ่อนๆ ไม่ทำลายชั้นผิวแต่ยังทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึก ไม่ทำให้ผิวแห้งตึง ไม่ทำลายชั้นผิวหรือ Skin Barrier ทำให้ผิวแข็งแรงค่ะ ตัวที่ 2 Freeze Anti Aging Serum เป็นเซรั่มที่ช่วยในเรื่องของความชุ่มชื่น ลดอาการแพ้ระคายเคือง ลดรอยแดงขาวกระจ่างใส ลดฝ้ากระและทำให้ผิวอ่อนเยาว์ค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะ Freeze Capsule นอกจากที่จะอัดแน่นไปด้วยสารสกัดสำคัญที่จะช่วยในเรื่องของการแก่ต้านริ้วรอยแล้ว นอกจากนั้นนะคะ ยังมีส่วนผสมสำคัญคือ L-phenylalanine ค่ะ ที่จะช่วยในเรื่องของการนอนหลับ เมื่อร่างกายนอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอเนี่ยสารสำคัญก็จะออกฤทธิ์ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพทำให้เราตื่นมาได้อย่างสดชื่น สดใส และก็ได้รับการบำรุงอย่างเต็มที่ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ จึงพูดได้อย่างมั่นใจเลยว่าตัว Freeze---Beyond Health and Aging เนี่ยไม่ใช่แค่เพียงเครื่องสำอางค่ะ แต่เป็นเซตดูแลผิวที่เริ่มตั้งแต่การล้างบำรุงจากภายนอกและภายใน ดังนั้นจึงมั่นใจได้เลยว่าสามารถที่จะช่วยดูแลผิวแบบองค์รวมได้อย่างเต็มประสิทธิภาพค่ะ เพื่อให้การดูแลผิวและสุขภาพที่ดีกว่า